สวัสดีนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอัปเดตดวงเดือนธันวาคมนะคะ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะ ติดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจนะคนที่เม้นคนที่ แอดไลน์มาสอบถามลัคนานะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สนใจนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะคะสำหรับช่องของเรานะใช้หลักโหราศาสตร์ไทยในการทำนายนะคะ สามารถใครที่รู้ลัคนาราศีก็ ดูตามลัคนาราศีก่อน ใครที่ไม่ทราบก็ดูราศีนะคะ หรือใครที่สะดวกจะดูเทียบกันทั้งลัคนาและราศีก็ไม่ว่ากันนะคะ สำหรับดวงดาวในเดือนนี้นะคะ ก็มีดาวใหญ่ที่ย้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีดาวพฤหัสดาวเสาร์นะคะ แล้วก็ดาวราหูเขาก็ย้ายกันหมดแล้วนะคะ ก็จะส่งผลอย่างไรบ้างนะคะ ต่อ ชีวิตนะคะของชาวราศีกันย์นะคะ ในเดือนธันวาคมบ้างนะคะ เรามาเริ่มอัปเดตดวงกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะดาวประจำตัวของชาวราศีกันย์นะคะ คือดาวพุธนะคะ ดาวพุธในเดือนนี้นะคะ เดินเร็วนะคะ ย้าย2 step ด้วยกันนะคะ ในช่วง วันที่ 12 ธันวาคมนะคะ ดาวพุธย้ายนะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ 16 นะคะ ประมาณกลางเดือนนั่นแหละนะคะ ไปอยู่ในภพ พันธุนะคะ เป็น 149 ในภาพมี 19 รออยู่นะคะ ช่วงแรกดาวตัวเองไปอยู่ในช่องพันธุอยู่นะคะ กัมมะตนุนะคะ ตัวเองและการงานไปอยู่ในเรือนพันธุก็มีภาระนะที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับครอบครัวยานพาหนะนะ ครอบครัวพี่น้องพ่อแม่นี่แหละนะ มีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องอยู่กับเอกสารได้นะ ที่เกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์เรื่องบ้านที่อยู่อาศัยก็ได้นะ บางคนก็ถึงจุดที่ทำสัญญาพอดี บางคนก็มีเอกสารที่จะต้องไปติดต่อนะคะ ดาวอาทิตย์นึงเป็นเรื่องของภพวินาศด้วย เป็น ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มาแก้ไขในเดือนนี้ร่วมกับดาวพระเกตนะคะ วินาศมาเป็นพันธุนะคะ ก็บางคนก็เป็นเรื่องนี่แหละ เกี่ยวกับ ข้าวของภายในบ้านอย่างเงี้ยนะ ต้องแก้ไขต้อง ถ้า14ก็ระมัดระวังอยู่กับพวกอุปกรณ์สื่อสารได้นะในบ้านหรือเกี่ยวกับพวก กล่องรับสัญญาณหรือพวก Wi-Fi พวกสื่อสารพวกนี้ได้นะ หรือไม่ก็เป็นเรื่องของ เอกสารสัญญาหายอย่างเงี้ยนะ ประมาณอย่างนี้ก็ได้หาไม่เจอหรือว่าลืมอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณพวกนี้ได้ แล้วก็ดาวพระเกตก็มากระตุ้นก็คือเป็นเรื่องด่วนนะคะ หรือเป็นเรื่องที่แบบคาดไม่ได้คาดหมายไว้นะคะ คาดไม่ถึงลักษณะนี้ เป็นเรื่องอยู่กับภาระเกี่ยวกับครอบครัวที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้อง บางคนก็เป็นเรื่องยานพาหนะก็มีนะ วินาศยานพาหนะก็เป็นการซ่อมแซมนะ ข้าวของ หมดอายุพอดีก็ต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนซ่อมข้าวของเสียหายนะ หรือมีปัญหาเรื่องหนี้สินที่เกี่ยวกับพวกเนี้ยที่ต้องไปชำระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาพอปลายเดือนดาวพุธก็ไปอยู่ร่วมกับ574ด้านบน ปลายเดือนจริงๆเลยนะคือ30ธันวาคมเลย เท่ากับว่าทีนี้เรามาดูดาวใหญ่ก็คือดาวพฤหัสนะคะเลข5นะเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาไปอยู่ในเรือนปุตตะนะคะแล้วก็เรือนพันธุด้วยนะจากนั้นก็คือมีดาวเสาร์ด้วยหลังวันที่5ธันวาคมนะคะดาวเสาร์ก็ย้ายมาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสเป็น75นะเหมือนในรูปภาพนะคะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเป็นเกษตราธิบดีนะอยู่ตรงนี้ไปเลย2ปีครึ่งนะคะดาวเสาร์เป็นเรือนปุตตะนะคะก็พูดถึง อาจจะมีภาระเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะสำหรับบางคนนะที่มีลูกเล็กมีหลานๆอะไรอย่างเงี้ยอายุน้อยๆอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยนะคะอยู่รอบตัวก็จะเป็นภาระที่ต้องรับผิดชอบเป็นภาระที่ต้องไปจัดแจงเรื่องของเขานะคะก็ถือว่านานทีเดียวนะเพราะว่า เป็นปีอะนะ บางท่านก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับโปรเจกต์หรือโครงการใหม่ๆที่ต้องรับผิดชอบนะมีคนโยนงานมาให้นะเจ้านายโยนงานมาให้หรือเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆขึ้นในองค์กรจำเป็นที่จะต้องโม่ ต้องระดมสมองต้องหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้นะคะเป็นระยะเวลานาน ดาวเสาร์มาตรงนี้ก็มีความมั่นคงนะคะแต่ก็ คอนเซปต์ของดาวเสาร์ก็โทษทุกข์ให้ทายเสาร์ดังนั้นเนี่ยมาพร้อมกับความเครียดนะคะมาพร้อมกับภาระนะมาพร้อมกับเขาเรียกว่าความอดทนที่ต้องมีนะคะ ทีนี้ดาวพฤหัสนะคะก็คือ เจ้าเรือนคู่ครองนะคู่ค้าคู่สัญญามาอยู่ในเรือนปุตตะด้วยนะคะ บางคนอาจจะได้พบคู่นะคะหรือมีคนเข้ามาในชีวิตนะ เป็นคนอายุอ่อนกว่าก็ได้นะมีเป็นเด็กกว่านะอยู่ในคนแวดวงที่อายุน้อยลักษณะนี้ได้นะคะบางคนก็คู่ครองนะมีความเอาแต่ใจตัวเองเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ทำตัวเป็นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีเหตุผลพึ่งพาก็ได้น้อยลงเพราะว่าพฤหัสมาเป็นนิด แทนที่จะได้พึ่งพาเขาก็กลับบางทีก็ต้องไปช่วยเหลือเขาอีกนะคะนอกจากนี้พันธุก็มาเป็นปุตตะแล้วก็มาเป็นนิดด้วยลูกหลานบริวารที่เราต้องไปรับผิดชอบก็นั่นแหละเป็นเรื่องของภาระที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะบางคนก็เหน็ดเหนื่อยนะบางคนก็ต้องเจียดเวลาเจียดเงินเจียดทองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไปดูแลนะคะ ก็บางทีเขาก็มอบหมายงานให้เราช่วยอย่างลูกเต้าอย่างเงี้ยนะโตๆกันแล้วก็อาจจะมอบหมายงานให้เรานะคะแล้วก็ จากที่อยู่เฉยๆก็ต้องช่วยเขาบ้างอะไรแบบเนี้ยนะสำหรับบางท่านที่อยู่ในวัยทำงานก็ มีโปรเจกต์งานใหม่ๆที่ต้องรับผิดชอบบางคนก็มีเขาเรียกว่า ไปร่วมหุ้นลงทุนนะเปิดนู่นนี่นั่นทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยลองไม่เคยทำนะคะเพราะปุตตะก็แปลว่าไอเดียใหม่ๆก็ได้นะคะหรือว่าบางคนก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยงก็ได้นะบางคนก็ มีภาระเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ถ้าไม่มีบุตรหลานไม่มีบริวารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมานะคะ ดาวมาดูการเงินบ้างในเดือนนี้นะ ดาวการเงินของชาวราศีกันนะคะ ก็คือดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนศุภะและกดุมภะนะคะ ไปอยู่ในเรือนสหัชชะ ได้มาตรฐานเป็นประแปลว่าปุปะไม่ค่อยมั่นคงนะแต่มีแต่นะคือได้เป็นปทุมเกณฑ์ในเดือนนี้นะคะศุกร์3นะคะ คือถึงจะมีรายจ่ายอยู่แต่ว่ามีคนช่วยนะคะปทุมเกณฑ์ก็คือ มีคนช่วยเหลือและหยิบยื่นต่างๆให้นะคะดังนั้นเนี่ยใครเดือดร้อนอะไรเงี้ยลองออกปากดูนะคะคนรอบข้างเนี่ยมี เกณฑ์ที่จะช่วยเหลือนะไม่มีใครทิ้งหรอกนะมีคนช่วยเหลืออยู่นะคะ ดาวราหูไปอยู่ในเรือนสุภะนะคะดาวราหูมาจากภพอริอุปสรรคปัญหาไปอยู่ในเรือนสุภะในเรือนของดาวศุกร์ นะคะ ซึ่งในเดือนนี้เป็นประและปฐมเกณฑ์ดังนั้นเนี่ย ปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการลงทุนนะคะก็จะมีมาด้วยนะลงทุนอาจจะยังไม่ได้มาเป็นกอบเป็นกำก็พอได้แหละแต่ก็ไม่ได้ว่าเยอะมากอะไรเพราะว่ามาตรฐานของดาวราหูเป็นนิจนะคะมาตรฐานของดาวศุกร์ที่ราหูไปอาศัยอยู่เป็นประเรียกว่า ยังหาความมั่นคงในจุดนี้ยังไม่ค่อยได้แต่ว่าถามว่ารอดไหมก็ต้องตอบว่ารอดเพราะว่าดาวศุกร์ได้มาเป็นปฐมเกณฑ์ถือว่ามีคนเนี่ยคอยช่วยเหลืออยู่รอบๆนะคะมีคนรักมีคนให้ความห่วงใยนะจะขาดเหลืออะไรเดี๋ยวสักพักมีคนเอามาให้นะอย่างเงี้ย หรือเรื่องเงินเรื่องทองก็มีคนหยิบยื่นหรือว่าพอจะขาดก็มีมาเติมลักษณะแบบนี้นะคะของชาวราศีกันในเดือนนี้นะส่วนเรื่องการงานนะก็อย่างที่บอกนะเป็นเรื่องของ ตัวเองกับการงานเป็นดาวเดียวกันดังนั้นเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกที่บอกก็ไปอยู่เกี่ยวกับเรื่องของพันธุบ้านช่องเป็นส่วนใหญ่ในช่วง ปลายเดือนนะคะประมาณปีใหม่ไปแล้วล่ะก็จะเป็นเรื่องของอะไรใหม่ๆเรื่องของบุตรหลานอย่างที่บอกไปนะคะตอนต้น ต่อมานะคะดาว อังคารนะเป็นเจ้าเรือนมรณะและสหัชชะ มรณะนะคะเป็นเกษตราธิบดีนะหลังวันที่27ธันวาคมนะคะปลายปีพอดีนะดาวมรณะเป็นดาวของเรื่องเจ็บป่วยสุขภาพนะคะต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นในช่วงต้นปีนะแล้วก็ มรณะก็เป็นเรื่องของความสูญเสียนะเรื่องของ เขาเรียกว่าสูญเสียเงินก็ได้สูญเสียข้าวของเสียอะไรเงี้ยหรือว่าสูญเสียความรู้สึกประมาณนี้นะอาจจะมีเรื่องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาสุขภาพการเข้าของพังนะคะ การเดินทางก็ได้นะอาจจะมีรายจ่ายกับการเดินทางเข้ามานะคะดังทางใกล้และไกลนอกจากนี้นะคะดาวอังคารก็เป็นเจ้าเรือนของคนรอบตัวนะสังคมพี่น้องนะมาเป็นเกษตราธิบดีก็มีเกณฑ์จะได้เกี่ยวข้องกับคนเยอะเจอคนเยอะอย่างเงี้ยญาติพี่น้องไม่ได้เจอก็กลับมาเจอกันในช่วงนี้เพราะเป็นเกษตราธิบดีนะคะเข้าสังคมมี connection มากมายนะคะในช่วงนี้ นะดังนั้นเนี่ย ก็ชาวราศีกันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายหมดเปลืองไปกับเรื่องของสังคมได้ด้วยนะคะแต่ไม่เป็นไรนะอย่างที่บอกการเงินถือเป็นปฐมเกณฑ์อยู่ยังเอาได้อยู่ยังรอดอยู่นะคะ นะได้ส่องแสงถึงตัวเองด้วยดังนั้นเนี่ย มีเกณฑ์นี่แหละมีคนช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะสรุปโดยรวมเนี่ยจุดเปลี่ยนของชาวราศีกันน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนในเรื่องของบุตรหลานบริวารคนอายุน้อยกว่าที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะรุ่นน้องเนี่ย รุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ จุดเปลี่ยนของเขาเนี่ยมันมาทำให้เรามีภาระด้วยนะคะแล้วก็เราก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับจุดนี้ด้วยนะไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามคือเขา เรียกว่าจะเจริญรุ่งเรืองงอกงามเราก็มีส่วนที่ไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะลักษณะเนี้ยนะก็ช่วยๆกันไปนะมันก็บางทีก็ เป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ ทีนี้เราก็ โดยรวมนะประมาณนี้แล้วก็ สำหรับดาวใหญ่นะคะที่ย้ายไปอยู่ในเรือนปุตตะนะก็ส่องแสงถึงเรือนสหัชชาก็คือเรื่องของพี่น้องด้วยดังนั้นเนี่ยบางท่านก็อาจจะมีการเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องด้วยอีกเรียกว่ารวมเครือญาตินะคะแต่ทีนี้ดาว ศุกร์กับดาวเสาร์เขาก็ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ถ้าพูดถึงการส่องแสงถึงกันก็อาจจะต้องระมัดระวังปัญหาการผิดใจในครอบครัวครัวเรือนมีบ้างประปรายนะคะพอกรุบกริบนะเหมือนคนเรา เจอกันคุยกันอย่างเงี้ยปรึกษากันบางทีมันก็มีขัดแย้งกันในทัศนคติได้บ้างนะคะ โอเคสำหรับดวงเดือนนี้ของชาวราศีกันก็ประมาณนี้เมื่อดาวพุธไม่ได้เดินช้าไม่ได้เดินเสียแต่เดินเร็วนะคะชาวราศีกันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะพอประมาณพอได้นะคะเรื่อยๆสำหรับเดือนนี้นะคะโอเคพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ